เอาเลยครับผมทุกคนวันนี้พี่มีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะเว้ย เพราะว่าพี่อะ ได้ทำการ จองเจียโน่ไปแล้วนะครับผมตอนนี้คือพี่กำลังจะมีรถใหม่เว้ย รถคันใหม่อัปเดตให้น้องๆดูหลังจากที่พี่แบบว่า มีแต่รถคันเก่าๆนะครับผมตอนนี้พี่มีรถคันใหม่ให้แล้วนะฮะก็คือ Giorno นะครับสีขาวนะพี่ได้จองไว้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันที่ได้รถมันจะเป็นยังไงวันนี้พี่ก็จะมาดูว่า แบบมาดูแนวทางด้วยว่าพี่จะแต่งแบบไหนนะใครที่อยากให้พี่แต่งแบบว่าล้อสีอะไรแบบแนวแบบโทนไหนนะ คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับหลังจากที่พี่เล่นเล่นแต่เกมไง เล่นในเกมครั้งเดียวกูแบบกูเอารถเลยนะเนี่ยคือแบบว่าเฟี้ยวจัดนะครับผมก็ไม่รู้ว่ารถแม่งเป็นยังไงนะแบบไปแบบงงๆนะทุกคนก็คือผมไปแบบงงๆเลยอะเอาแบบว่า เรื่องรถคือยังไม่ไม่ได้ดูเลยว่ามีสีอะไรบ้างนะครับคือไปแบบงงๆบอกได้คำเดียวนี่ครับก็เวฟเขียวกูยังจอดอยู่ อยู่ในห้องอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> กูเอารถใหม่อีกแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันว่าผมอ่ะจะ แต่งรถแบบไหนนะครับแนวไหนนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมวันนี้ก็คือผมจะ มาดูกันนะครับว่าอะไรแต่งจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็คือผมจองไปเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ Giorno อันนี้คือผมบอกว่าจะแต่งแบบว่าเป็นแบบแนวอะไหล่ม่วงนะทุกคน นะครับนี่มาดูกันว่าผมจะแต่งยังไงนะ นี่ครับโอ้ยยิ่งสวยอ่ะโหเป็นไง นี่ครับก็คือแบบว่าเล่นแต่ในเกมนะทุกคนแม่งซื้อจริงแม่งเลยเป็นไงของจริง นี่ครับอันนี้ก็นี่ผมจะแต่งนะครับเดิมๆมันก็จะแบบว่า ขาวๆล้วนๆนะตรงนี้ก็ยังเป็นสีเออสีขาวอยู่ใช่ป่าวะไม่รู้อ่ะคือผมแบบว่าไป ผมไปดูรถเว้ยเอ้ยผมไปจองคือยังไม่เห็นรถเลยนะ <laughs> ผมไปจอง เออทุกคนคือผม คือปกติคือแบบว่าเขาจะไปดูรถอะไรเช็ครถก่อนใช่ไหมว่ามีสีอะไรบ้างคือผมแม่งไม่รู้เรื่องเลยเว้ยคือผมไปแบบงงๆอ่ะเออทุกคนแต่แม่งเออจองได้เฉยเลยนะทุกคนนะครับแล้วก็มีรถด้วยนะแบบว่ามันรถแบบเหมือนมันหลุดจองนะทุกคน อ่ามันหลุดจองเหลือคันสีขาวด้วยก็คือผมก็เลยเอาคันสีขาวเลยนะมันมีสีเทาด้วยนะครับผมผมไม่รู้เรื่องรถหรือว่ามันมีสีเทาหรือเปล่านะทุกคนโอ้โหยังเฟี้ยว ก็คือแบบว่าได้แบบงงๆนั่นเองนะครับ มา อันนี้ก็เป็นสีขาวนะทุกคน Giorno นะผมก็อาจจะแต่งแบบประมาณนี้นะผมขอแบบดูแบบตัวแบบก่อน นะเริ่มแรกแรกๆก็อาจจะแบบว่า เออแต่งแบบว่านิดนิดนึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยแบบไล่ไปทีละ step นะ เพราะว่าผมก็จะแบบลงคลิปให้ทุกคนดู ทุกคนแบบว่าช่วยเลือกหน่อยว่าเราจะเอาโทนเขียวโทนม่วงหรือว่าโทนดำดีนะ เนี่ยวันนี้ล้อเขียวนะทุกคน นี่ครับประมาณนี้นะทุกคนใครชอบสีไหนนะ นะครับรถผมเป็นสีขาวนะอันนี้น่าจะสีเทาป่ะ นะครับอันนี้น่าจะสีเทาของผมนี่ไงนี่ไง นี่ผมอาจจะ นี่ครับ แต่งแบบนี้เลย นี่ครับวิ่งได้ สีม่วงพอส นี่ครับประมาณนี้นะนี่ผมอาจจะต้องแต่งประมาณนี้หรือว่าจะเป็นสีดำดีวะอันนี้ก็จะเป็นแนวดุๆนะเดิมๆดุๆเรียบๆ นี่ นะครับทุกคนว่าสีไหนสวยนะช่วยคอมเมนต์หน่อย ในใจผมอะสีม่วงเว้ย นะครับสีม่วงกับสีดำนะทุกคนแบบว่าออกแบบ เพราะว่าตอนแรกๆอาจจะแต่งแนวดำๆก่อนนะ นี่เฮ้ยสีม่วงสวยว่ะ ผมจะมาอัปเดตคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะว่าผมทำอะไรกับรถบ้างนะ เพราะว่าผมจะเน้นแบบว่าทำเองนะครับผมบอกว่าอยากมีสตอรี่นะรถผมนะทุกคันผมก็ต้องแบบว่า ผ่านการชำแหละด้วยตัวเองนั่นเอง เฮ้ยสีแดงมันเท่ว่ะ นี่ไฟนี้เท่จัด แต่สีแดงยังไม่ไม่ได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ นี่สีดำสีดำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ จี ออ โน
นี่ครับ Giorno อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบดำๆเดิมๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูสีกันดีกว่าเฮ้ยเฮียน่ารักจัด
แค่เธอบอกว่าอยากเจอ ต่อให้ข้ามร้อยแปดสิบแปดอำเภอก็จะไป
นี่สีชมพูว่ะ สาวขับ Giorno น่ารักจัด นี่ครับอ้อจะมีแผ่นรองยางตรงนี้ด้วยนะผมไปดูแล้วอะไรแต่งมันก็ค่อนข้างแบบเออราคาแบบราคาถูกนะครับไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงแพงเหมือนพวก X-Max นะทุกคน X-Max Forza ประมาณนี้ นี่ครับ จะมีน้ำเงินสีเออ สีม่วงแล้วก็เฮ้ยสีม่วง นี่นี่นี่ทุกคนนี่ไงสีม่วง นี่อื้อหือ ยังสวยอ่ะ
ความร้อนขึ้นติดทุกมุมเหินทุกคอสะพานเป็นโรคแพ้ทางรถไฟ
นี่ครับโอ้โหมีไฟตรงโลโก้ด้วยนะโคตรเอา
เลี้ยวกลับให้ไวเลยถ้าต้องข้าม
นี่ครับม่วงม่วงชมพูชมพูหน่อย
แต่ที่สาธยายมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ยกไว้ในฐานที่ทนรับได้
อันนี้สีแดงหรือสีม่วงวะเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะมีความสุขทุกครั้งที่ได้
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำแบบว่างบประหยัดให้ดูทุกคนทำเองด้วยนะ นี่สีนี้สวยนะสีเทาอ่ะ
แค่เธอบอกว่าอยากเจอ ต่อให้ข้ามร้อย
นี่ฮะหืม สีส้มก็มาว่ะ นี่ครับ โคตรได้ ก็เดี๋ยวพี่จะมาแต่งให้ดูนะครับน้องๆอันนี้อะไรอะไรอันนี้ล้อว่ะ นี่เดี๋ยวมาแต่งให้ดูว่าเขาแต่งกันยังไงนะครับผม นี่ครับผมประมาณเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าจะมาบอกข่าวดีว่าผมเออแบบ จองรถนะครับแล้วก็จะมีรถใหม่ให้ทุกๆคนแบบว่าอัปเดตนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะต้องทำเว็บเขียว ร้อยสิบแล้วก็เอา Giorno ด้วยนะครับแล้วก็กระบะก็คือแบบตอนนี้ก็คือต้อง ทำใหม่หมดนะทุกคน <laughs> แต่งแต่งแบบต้องเริ่มใหม่หมดเลยใช่ปะเนี่ยโอเค โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับโอเค บ๊ายบายครับเจอกันโอ้โหอย่างสวย โอเคปิดท้ายที่คลิปนี้แล้วกันนะฮะ นี่โอ้โหยังสวยฮะเนี่ยผมจะทำมีใส่ตุ๊กตาด้วยนะ รอชมได้เลย แงวแงว โอเคประมาณเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตว่าวันได้รถผมจะ เออมันจะสวยขนาดไหนหรือว่าจะเป็นยังไงครับผมโอเค เจอกัน